สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ครบ
ตอนที่สี่กับหัวข้อข่าวลือนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เออเพื่อนๆที่คอยติดตามมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเนาะยังไงก็ตอนนี้ก็ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ
อืม ฉันก็เห็นคอมเมนต์กันอะสุดฤทธิ์อะ
โอเค
อืม
เรื่องแรกของตอนนี้คือ สวัสดีค่ะพี่โฟพี่มนน่ารักจุงเบย
โอ้ยจะกระแลเปียกออกมาจุงเบยใส่อะ
โอ้มดน่ารักจักรแลเปียก
เปียก อืม
อื มคือว่าน้องชื่อเบนนะคะ
อืม
น้องชื่อเบน
อืมเป็นจ่า
เบนเป็นคนที่ออกจะรั่วๆค่ะ ก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี
นี่นายชมตัวเองเหรอ
เป็นคนที่หลงตัวเองนิดนึง
นิดนึง
ย้ำนะคะว่านิดนึง
นิดนึง
พอมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า เฮ้ยเบน มีรุ่นพี่แอบชอบว่ะ
เฮ้ยแล้วเบนว่าไงอ่ะ
ชื่อพี่อ๋อง
ชื่ออะไรนะ
อ๋อง
อ๋อง
ไอเราก็ด้วยความที่หลงตัวเองอยู่แล้วนิดนึง
นิดนึง
เราก็เข้าไปตีสนิท แต่ไม่บอกเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเสียหน้าอะไรอย่างนี้
อืม
เราก็สนิทกันเร็วมากค่ะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่อัธยาศัยดี
แล้ว ดี
พี่เขาก็อัธยาศัยดี เราก็เลยได้คุยกันรู้เรื่องแล้วก็คุยกันทุกเรื่อง อยู่มาวันหนึ่ง
อ่า
พี่เขาก็มาบอกว่า
ว่า
เขาแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ ไอเราก็นึกว่าเป็นเรา
ไอ้ยะ
ก็เลยบอกว่า ก็สารภาพไปเลยสิ
เฮ้ย
พอตกเย็นพี่เขาก็มาสารภาพรัก แต่ไม่ใช่กับน้อง แต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทของเรา
ไอ้ยะ
วันรุ่งขึ้นเขาก็มาบอกขอบคุณที่ให้คำปรึกษา
อ่า
เราก็ไม่ได้โกรธอะไรเพื่อนหรอกนะคะ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเขาก็เหมาะสมกันดี
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราแค่ปลื้มพี่เขาแล้วก็เรื่องที่ได้ยินมาก็กลายเป็นแค่ข่าวลือค่ะ
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะว่า ไม่ว่าเราจะได้ยินอะไรมา
ค่ะ
เราอย่าเพิ่งไปตัดสินจากที่สิ่งที่เราได้ยินมา
ฟังหูไว้หูอืม
ฟังหูไว้หู
โอเคจบค่ะ เรื่องนี้ก็เอาเป็นว่าก็ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นแค่ข่าวลือแต่อย่างน้อย น้องก็จะได้เจอหน้าพี่อ๋องตลอดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับแฟนน้อง
เรื่องนี้ยาวซะด้วยสิ โอ้โห มาเต็มเลยมา สวัสดีค่ะพี่โฟพี่มด หนูชื่อพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะพลอย
เพื่อนคนนี้นะคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมต้นแล้วนะคะ เขาที่หนูกำลังพูดถึงนี้มีชื่อว่ากันค่ะ เพื่อนคนนี้นะคะที่ทำให้หนูได้เจอกับความรัก
Oh my god
My girl แต่เดี๋ยวนี้นะคะ อย่าคิดว่าเพื่อนคนนี้มีบุญคุณแก่หนูค่ะ มันนี่แหละค่ะ คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
เฮ้ยเก๋น้องก็ดีแซ่บ
เฮ้ยเฮ้ย ก็พอดีวันนั้นหนูไปบ้านของกัน หนูเลยได้ได้พบกับยีน คุณสมบัติ หล่อเข้มไม่เตี้ยไม่สูง แล้วยีนก็มาจีบหนู ขอเบอร์จาก กันด้วยจนหนูกับยีนก็ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันอ๋อ
ก็ดีแล้ว
คบกันมาได้สักระยะหนึ่งค่ะก็มีหนุ่มอีกคนมาจีบหนูเขาชื่อแคมป์เข้มคารมดีไม่หล่อแต่กระเป๋าหนา
ไม่หล่อแต่รวย
ไม่หล่อแต่รวยจบเลยหนูถามเขาว่าไปเอาเบอร์มาจากใคร
อืม อืม
เขาก็บอกหนูมาว่าได้มาจากเพื่อนชื่อกัน
กันให้หมดทุกคนเลยเหรอก็เลิศแต่ฉันอยากมีเพื่อนชื่อกันน่ะช่วยเอาเบอร์พี่ไปแจกหน่อยไหมคะยังไงเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้น้องกันนะคะ
ก็เลิศ เพื่อนคนนี้นี่แหละค่ะไปพูดกับยีน
อืม
จุดจุดจุดอ๋อลืมไปค่ะว่ากันกับยีนเป็นญาติกัน แล้วไงคือกันก็ให้เบอร์ น้องกับแคมป์ไปแล้วนางก็ไปบอกยีน เอาไปพูดว่าแบบหนูปล่อยใจแอบคบกับผู้ชายอีกคนนึงทั้งที่มันมีดีแค่กระเป๋าหนาพี่ๆคิดว่าแฟนหนูเชื่อไหมคะ จุดๆเขาเชื่อค่ะเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเกือบเขาดาวพอดีหนูได้มีโอกาสเดินทางไปสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
เพื่อนๆพาหนูไปดูพี่โฟพี่มดที่นั่นด้วยซึ่งหนูดีใจมากงานสุราษฎร์ไงตลอดเวลาที่พี่ๆกำลังดำเนินความสนุกสนานหนูไม่ได้อยู่ดูพี่ๆเลยค่ะเพื่อนที่ชื่อกันไปพูดอะไรกับแฟนหนูจนแฟนหนูขุดเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอีก
อืม
ก็เรื่องแคมป์มาแหละเรื่องที่ไปคบกับแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทั้งๆที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วเรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วแฟนหนูเขาก็พูดว่าแอบไปคุยกับแคมป์แล้วกับเราไม่ต้องสนใจอีกใช่ไหมพูดทำนองนี้แหละเหมือนน้อยใจหรือไม่ก็เรียกร้องความสนใจหรืออะไรสักอย่างนางก็เลยเหมือนแบบเออแล้วถ้าเกิดเราคบกันแล้วไม่เชื่อใจกันเนี่ยจะคบกันทำไมหลังจากนั้นก็เลยเงียบไปเลยค่ะเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยค่ะหลังจากนั้นจนมีอยู่มาวันหนึ่งหนูเห็นเขาออนไลน์ Facebook อยู่ค่ะ
อืม
หนูก็เลยรวบรวมความกล้าเข้าไปทักจน กลับมาคืนดีกันอีกจนทำให้สับสนว่าสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยสรุปแล้วคือยังไงเรื่องทั้งหมดของหนูเนี่ยมันเกิดจากอีเพื่อนตัวดีของหนูเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความรักและจุดที่เกือบจะเป็นจุดจบของความรักด้วยเหมือนกันหนูแค่อยากรู้ว่าทำไมเพื่อนถึงเอาเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องจริงไปพูดทั้งที่เราก็ไม่ได้เข้าใจผิดอะไรกันยังไงอยากให้พี่ๆเนี่ยให้คำแนะนำด้วยค่ะ
เพื่อนคนนั้นนะก็ควรจะเลิกคบนะคะถ้าเกิดเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีจริงๆแล้วเพื่อนกันเนี่ยมีอะไรต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ จริงๆเนี่ยต้องช่วยปิดบังกันด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยให้ใครช่วยปิดบังอะไรเลย
ฉันยังจำไว้ว่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นานมาแล้ว นานมาแล้วก็ลืมไปเลยมด อะอย่าง jiho ถ้าเกิดเป็นเราเรามีเพื่อนนิสัยไม่ดีเราจะทำไงคบต่อไปแล้วก็ปรับความเข้าใจหรือว่าจะเลิกคบเลยหรืออะไรยังไง
อ่า
เลิกครับเลิก
เฮ้ยคนนี้ที่แบบเลิกตลอดเวลา
ไม่
แฟนก็เลิก
ไม่
ผู้หญิง
ไม่ใช่
ผู้หญิงมาเลท
เลิกผู้หญิงผิดนัดเลิกผู้หญิงเป็นทอมเลิก
มาสาย มาสายด้วยมาสาย
เลิกเพื่อนไม่ดี
เลิก เลิกอยากถามคำถามนี้มากเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนใน XIS ทำให้เราเข้าใจผิดอะทำไงอะ
ก็ทำให้เข้าใจถูก
อ๋อโฟโฟแล้วเมื่อกี้ที่มันบอกเลิกเลิกแต่แรกคืออะไรอะ
ฮะ ไม่รู้
ที่จริงๆแล้วคือก็เลิกกับคนชื่อกันไปซะเหมือนแบบเลิกเขาไปเลยเพราะว่าอย่างที่โฟบอกเพื่อนที่ดีเนี่ยต้องช่วยซึ่งกันและกัน
ช่วยเออช่วยเหลือจบเรื่องนี้ทุกคนบอกว่าให้เลิกคบเพื่อนนะคะส่วนผู้ชายก็คุยกันต่อไปถ้าเกิดเออความสัมพันธ์ดีขึ้นก็คบกันเป็นแฟนต่อไปก็ได้ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันแย่ลงก็อย่างที่บอกคือก็เคลียร์กันแล้วจบด้วยคำว่าเพื่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
อ่า
มา
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่พี่โฟร์มดหนูชื่อนัทค่ะหนูชอบรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมมิติว่าชื่อ
สมมุติ
สมมติว่าชื่อปลายนะคะมักจะชอบคุยกับพี่ปลายเขาอยู่ตลอดเลย
ถ้าจะบอกชื่อว่าปลายเนี่ยก็ไม่ต้องสมมุติแล้วล่ะจริงๆอะ
ปลายคือใคร
ก็คน
ก็แกอ่านอยู่
ก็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 คนรุ่นพี่นัทไงที่นัทชอบอะ
เขาบอกสมมติว่าชื่ออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับจนมาวันหนึ่งก็มีเพื่อนหนูคนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
เข้ามาบอกกับหนูว่าพี่ปลายเนี่ยเป็นเกย์ตอนแรกหนูก็ไม่เคยเชื่อหรอกค่ะเริ่มมาสังเกต ขอโทษนะครับช่วยหน่อย
สังเกตพฤติกรรม
สังเกตพฤติกรรมของพี่ปลายดูว่าพี่เขาเป็นแบบที่เพื่อนหนูพูดจริงหรือเปล่า
อืม
จากที่หนูดูพี่ปลายกับเพื่อนของเขาจะอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน
ค่ะ
สมมุติว่าพี่คนนั้นชื่อต้นนะคะ
ค่ะเดี๋ยวต้นเดี๋ยวปลาย
พี่ต้นกับพี่ปลายเนี่ย บางวันที่หนูเห็นก็จะมีป้อนข้าวกันด้วย
ผู้ชายป้อนเข้ากัน
แต่พอมาดูใน Facebook
ค่ะ
พี่ปลายเขาก็จะพรำเพอ
ห้ามเพ้อ
พร่ำเพอรำพันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งหนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่หนูหรือเปล่า
อืม
หนูเลยอยากจะรู้ว่าพี่เขาเป็นเกย์จริงๆหรือเปล่าช่วยหนูคิดหน่อยนะคะไม่ใช่
jiho บอกแล้วว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ผู้ชายก็ป้อนกันได้ทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าแต่ไม่ได้ป้อนแบบอ๋อกินอย่างนี้นะกินแบบเอ้ยกิน
เขายื่นให้
ยื่นให้อะ
ไม่ใช่แบบอ๋อกินกินอ๋อกินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าเมื่อกี้จะเห็นเธออ้าปากจะกินอยู่แค่แบบเหมือนยื่นให้เอ้ยเอากินดิแล้วก็เหมือนเพื่อนก็กินแค่นั้น
อืม ใช่
ไม่แต่ว่าคือเราไม่รู้ว่าในอารมณ์ของที่เออปลายกับต้นเนี่ยเขาป้อนกันอะคืออารมณ์ไหนไงเข้าใจป่ะ
ก็ก็อย่างที่ jiho บอกว่าต้องดูรูปร่างลักษณะภายนอกก่อนว่า
ต้องดูถึง ใช่
ว่าเขามีแนวโน้มเป็นหรือเปล่า
อ่าถ้ามันเป็นแนวโน้มอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นแล้วแหละแต่ว่า
อืม เอ๊ะแต่ว่าอย่าลืมเขาเพ้อถึงผู้หญิงนะ
เขาเพ้อถึงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่
เอ้ยแต่มีอย่างหนึ่งมีผู้ชายเป็นเกย์แต่ว่าอยากบังหน้าเอาจะไปหาผู้หญิงอะไรอย่างนี้เก็ตปะ
เกตเกต
อ่
get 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 get
เข้าใจ
า
get เลิกไหมเลิกไหม
อ๋อรู้
อะไรนะเลิกทุกคนครับ
เลิกไหมเลิกไหม
โอเคตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเอ่อเรื่องราวข่าวลือต่างๆนะคะที่
เย่ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งเข้ามากันเยอะแยะมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะไงวันนี้โอเคลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันตอนหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แค่ข่าวลือที่ได้ยินมันก็ช้ำจนทน
ะ